ไม่สูงค่ะค่าเป็นชายมาค่ะวันมวยก็ค่าตีมาสืบสวนวันจาวาซุงมันตีเป็นนักส,สังสิบฮะกลุ่มแฟนมตายาล็อกนะอ่ากลุ่มแฟนมตายาล็อกแน,น่แน่นาะมันก็ตีเป็นตายาล็อกกุ้งก,ก่อนนะมันตีเป็นตายาล็อกหอเหอยจะให้มาถามเขาขึ้นค่าเนาะว่าเขาค่สืบเหตุที่ว่างนะเออเหมือนอย่างคนะ่เนาะเขาเนาะเขาอ่าเขาเต็มลิควดิดในนรกเขาเขาแคถ่ถอนมันเปียกอืดเนี่ยนะอ่าตอนดาตทีถามชี้ชันนั่นแหละนะจัง จ้องค่าให้ถอนออกเปลี่ยนนกกัะตี้ในกอติมันในปนาวะกลุ่มไฟนอลนักป่าอามัดเด็กปันเยสนะ์นน yes ในกอติถอนออกเตี้ยปาวาร์ดเด็กปันรูในตีก็มันตีถอนออก เออกบือยังไม่ก <management> okay. ็เป็น okay. ติดจุดเดินกับปันติดจิดเดนแต่พวกเขาเขาก็ดีย่ำหันงานนะกรมท่าปาันล็อกแต่กันนะมือฟ้องเขาก็อสศัยฝงปีก็ดีมือฟ้องเขาเลื่ <cử uning> ันกี่ป okay. ีจ <hate idamente> ีก็ดีเนี่ยก็เป็นกอดเจอตือกันเนาะจองสุติเฮตตี้ว่านะจองสุติเฮตติยว่าเนาะเกี่มังอันเนี่ยนะทันเจ้เขาตีอกเนี่ยมันต้องปันเขาอกกำลิมข้านาะมันต้องตีมันในปันกรมทันจองสุติอกตีเก่งกิตตอยู่ว่าในวงจำกายนะโอเคเขาก็มาเลียนตัวกันนะ Confirm dialog is a exercise. Này. Confirm dialog exercise. Này. Confirm dialog exercise này. Uh, hóa, nó, nó option B to show confirm dialog uh, Mình có tìm hiểu sh uh, mà tất cả và lúc nó xì loạn cả. Sáng thứ hai này, confirm sẽ ảnh gì cả. ເຮົາເຮົາເຂົ້າເຮົາ INT ແປປິນສານະເ고ເຮົາກວ່າລູດີນະກວ່າລູດີນະມັນຕິວ່າວັດທານ integer indicating the option selected by the user ປອງນເຮົາກໍືກວ້ປນ option ງ option ງນະນວທວທ n i t e the option selected by the user ຕິດປິນົ້າ່ນ1 2 โอเคเขาก็ตามตัวเอาคาตัวกของมันในปัญหาในคอมพิวเตอนะก็ต่ยาล็อกในก็นะค่าที่มาตามตัวหลายอันต่างกันนะเอ่อหลายจำตีปุ่นตามว่าเอาวันน้นในคับนะว่าค่าตีว่านะ Are you sure you want to exit from from the class ว่าค่าขึ้นเฮเนี่ยนะ ข้าจำบกให้อยู่รีนะกันะให้ออกกาเลยนะว่ขาขัติออกกาเนี่ยมมนติมาถามนะอ sure? นะายุเชื่อนะข้าก็จะได้เด็กปันโูนันก็ยสค่านะโอเคข,าขา้าก็ติมาเอาอายันทีนก็คำว่า reset ติมาตรงด้วยกันนะว่ามันตดได้สั่งมาเนี่ยานะกติมาเอาร r เ s า t ก็มามามาในเรอนตานะโอเค โอเคเออมันก่อนมันเนี่ยป็นค่าเป็นสามอันค่านะพวกค่าม,มาติดเป็น yes แอติไล้ามาดรเนี่ยเนาะว่าปองวาในค่าติดมัค่าติดม้ีสังไทยนะค่าติดมาตรงไอทยนะ zero เานาะซีร่นอ่จะีรในสเปน yes เออสังเซอค่ากันมาเรายียนตีเตียงไลน์อ่า n ูเนี่ยซ้ำมันติดเป็น one นี่นะ one สมมุาเป็น n นีเนาะอ่ที่อ,อันเดีม,มันติเป็น t ูเนาะทูเดีมันติวา่า c a n c e ์ใงปงจำใจ ນะโอเคນี่ก็มันสิเป็นรองอ่าชูกลุ่มฟันไปอันลอกค่าเนาะแต่ที่มันสิเป็นอันโยชินสิเปิ้นนะเฮาก็มาสะเป็นปารามิเตอร์2อันเกยนี่นะทบอันเดคัดที่มาเซอร์มาเซอร์ตืเทีะเอ่อ G option paint to show กลุ่มฟันไปอันลอเนี่ยมันสิมีเทียงเอ่อมันที่มี้เนี่ยก็เฮากะที่้ามใ ก็ปึ๊นได้เลยคัทติมาซึมในปันลองออปชั่นต้านในเก่าเนาะออปชั่นต้านในจะเป็นสั่งนะโอเคเฮาติมาเซบันเฮาติมาชติเอ่อกวนเอ่อมัตตอุวันดุกจริงหน่ยก็เนาะอันมาย่นไว้ไปแรงข้อมูลในมาใส่ไตเตะออปชั่นต้นะโอเคนะเฮาติมาวานะเนาะคําว่าเนาะ are you sure นะ you want to accept นะยกก็คัทติมานะอ่าคัทติมาวาเนาะ um, existing no, existing n no, from class ไปแมันซับยกอทีอ่อที่อันว option ใต้นเนี่ยมันติมีไว้มันําติสั่งนะเนาะครับทีกว่าตนะ option ใต้นเนี่ย option ใต้นเฮาติเสลสอัน n หนเ yes no option น no? ะ yes no cancel option นี่ย okay cancel option นเาะ โอเคอ่าวันวานนั่นเนี่ยค่าก็ถือก่อนเนี่ยก็ใส่เป็นอยัางไรออปเอ่อ J o p t i o เป็นตัว Yes เอ่อ Yes อ p t i o นเนี่ยก็มีค่ะนะ Yes อ p t i o นเนี่ยก็มีค่ะนะค่าที่มาจำได้ Yes อ p t i o นอนตังขันเอ่า Yes ออปชั n นั้นมันสมั่นในปัน uh, เว้นเลยข้านะอ่า s h o u l d b e one off default เออมันก็มันในปันคำนิวข้าเนาะ default เห้ Yes no เห้ Yes no cancel เนี่ยตีเป็นได้สามอันนะสามอัน สำันนั้กวน่ะปังานี้มันมี yes ละลานะมันทีมีอันว่า yes no option นะ yes no option นะแต่้าข่ามาเรียนดยเนมันก็ตีอ่อมันเนี่ยเป็น yes ตังรูเกยก็นะ yes เนก็เออเป็นซีดูนะแต่ข้าข่าึ้นมาเรียนดีเนี่ยเนาะ no เนี่ยก็มันจำติออกมาเป็น h o n e นะ information ขับเป็นไม้ก็มันนั่คลองเฉ่ข้าเนาะแต่ฟัวข้ามาว่า Uh, if น nah, ะ western method yes แล้วก็ปองว่าในเนี่ยมันเป็นซิรูนะขัดดิเฮซเนาะเนาะขัดก็ดีว่าขัดก็ดีว่าปองจําตัดเนี่ยขัดมาให้จีก็นําแนอยู่เนาะจีออปชั่นเพนท์ดอท yes น nah, ะ yes ออปชั่นเนี่ยก็นําดีเลยนะมันเป็น yes เฮาค่อยมาเฮามาลึกไว้ yes น nah, ะ as if นะ result equal equal to g option paint with no option นะเนาะยอก้อ as if เนาะ as if result some pain choose option pain dot cancel option ok ma hit no ok ma if a ko ma jack like na na a pong wa ni no ti noi ti na if and wa yes na me kha wa kha ti het kan no l a l a set de ko kha ti me s a n you existed and na ti yao na no ha yak ko ma you d i d not it not is it นะในทำเป็นแกนเสนนะ you นะ you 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 are you you, you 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 are the confusing นะ confusing นะ confusing นะ to is i s or not นะบอกว่าในนี้นะค่าติโปรแกรมโปรแกรมไปขี้เกียนะโอเคว้ว่าเนี่ยค่าติมาเรียนที่ที่ทางไลน์เนาะแ่พอเข้ามาติดเป็น yes เนี่ยคร มันตีออกมาปัญขาว่า you e x i s t e n ยก่อขาก็โอกนะอะไรพวก่าวว่า no no n ะ c o า e or เดก็มันตีออกมาปันว่า you did not exist เละคำาว่าค่าใขมาหันประจันทั้งสอันอื่นเก็ yes no cancer option เลยค่เนะมันอบาของ my r a n เนจนะมันก็ตีในปัคขาวา yes no cancer คากาเดาว่า c a n c e เก็มันตีออกมาในปัขาว่า you are still confusing นะ ต้อ m p u t i n g o a s s i s นะตะวนไ้อยู่นอกวาติุ o c t i l l i o อ o c t i l ย i o n นะก็มันติมีหนังในเก่งออกนะลองอันว่าม a ตนะอันเป็นฟ n f r a น n วานะ e r r o ว่าจีนยนะรยกก็ไอคนะอัน home กว่าของสัก icon ในเซลเซล o t j o u r n ก็นะก็จมเอาหางโคงนข้าโกนมันในกาปนเอาในก็ติมันในเที่ยงนะโอเคครับตอนในก็ติมีหนังในเกมาส่งทางิงเก